คู่นี้นะครับใครชนะก็รอชิง ชนะเลิศระหว่าง กับอาชีวศึกษานะครับเดี๋ยวจะรู้เหมือนกันนะครับ
Stand by. 3, 2, 1.
เอาละครับคู่แรกของอาชีวศึกษาครับหาตัวแทนเข้าสู่รอบ4ทีม เอามหาลัยครับ ใครชนะ เข้าไปรอชิงชนะเลิศนะครับ ตอนนี้คะแนนเสาแรกครับลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์ครับ ชิงจังหวะไว้ก่อนที่25วินาที เอาแล้วครับไอเวก3ครับเสา70คะแนน ชิงความได้เปรียบไว้ก่อนครับ ลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์ จะเปลี่ยนเกมกลับมาได้หรือเปล่า และก็ ไอวิกครับตอนนี้หนีห่างออกไปแล้วครับ110และก็ ลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์ครับเปลี่ยนเกมกลับมา scoreboard ครับ scoreboard สีแดง ตอนนี้แดง อ้าว เอาละครับไอเวก ฟรีครับ เป็นช่วงเวลาที่จะอ้าวขอ retire ครับเช่นเดียวกัน คะแนนตอนนี้ครับ scoreboard อยู่ที่ ถูกไหมครับ scoreboard คะแนนให้ดูที่ห่วงสุดท้ายนะครับของเสาใครที่อยู่บนสุดนะครับก็คือเป็นผู้ ได้คะแนนอยู่ตอนนี้ ลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์นะครับตอนนี้ อ้าวไอเวคลีกลับมาอีกแล้วครับเกมเปลี่ยนมาอีกแล้ว ยังไงเอ่ย ลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์จะยอมหรือเปล่า เอาละครับเปลี่ยนกลับไปกลับมาครับตอนนี้ scoreboard ยังไงเอ่ย ต้องเช็คห่วงอ้าวรอหมดเวลานะครับรอกรรมการเช็คห่วงก่อนนะครับ เดี๋ยวผู้เข้าแข่งขันให้อยู่นอกสนามครับตอนนี้
ครับขอกรรมการสักขีพยานเช็คก่อนนะครับ
ครับ เดี๋ยวให้กรรมการบันทึกคะแนนนะครับ
โอเคครับ
แล้วก็ scoreboard ให้ตรงกันนะครับ
โอเคครับกรรมการสักขีพยานครับโอเคของแต่ละฝ่ายเช็ค ให้ถูกต้องนะครับ ครับตอนนี้นะครับกรรมการยืนยันนะครับลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์ฝ่ายแดงนะครับ ทำคะแนนไปได้120คะแนนนะครับ น้ำเงินนะครับ IVEC3 ROBOT นะครับจากสถาบันเทคโนโลยีภาคกลางทำไปได้110คะแนน โอเคนะครับกรรมการยืนยันนะครับ
โอเคครับ
ผมขอประกาศผลครับผลการแข่งขันคู่แมตช์ final semi-final นี้นะครับระหว่างทีม ลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์จากมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝ่ายแดง ทำไปได้120คะแนน IVEC3 M Robot จากสถาบันอาชีวศึกษาภาคกลาง3ทำไปได้110คะแนนผลการแข่งขันครับ ทีมลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์จากมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝ่ายแดงชนะไปด้วยคะแนน120คะแนนต่อ110คะแนนครับ